เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้พี่จะกลับไปหาแม่ชีอีกครั้งครับผมก็เดี๋ยวเรากลับไปนะผมใน quest ต่อไปกันครับผมเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยพี่ได้จัด Extreme Mode ใน quest ของตุ๊กตาไปครับผมอ่าแล้ววันนี้ครับผมเราจะกลับมาจัดครับผมไม่รู้ว่า quest อะไรนะยังไม่รู้ว่า quest อะไรต้องได้ถ้วยก่อนครับผมถึงจะรู้ <laughs> โอเค แต่วันนี้เล่น Extreme Mode เหมือนเดิมครับผมมันก็จะตึงๆหน่อยนะ Extreme Mode โอ้ ปาดเหงื่อรอเลยได้ไหม ขอ quest อะไรก็ได้อย่าเอา quest ไอ้เขาวงกตมาก่อนเลย ขี้เกียจวิ่ง <laughs> หลงทางครับผม ฟึบ โอ้โห จะชนอีกแล้วขับรถแรงเกินไป นี่มันเกียรติโรงเรียนนะเว้ย เจ้าตาสีฟ้าไม่บอกมันเคย เออ วันที่หนึ่ง เขียนบนกระดานดำเข้าไว้อีกแล้วครับผมมาครับผมทุกคน วันนี้ก็ต้องบอกว่าเราต้องไปหาถ้วยแก้วก่อนครับผมอย่างที่บอกเฮ้ยอยู่ดีเกมก็ค้างพี่เปิดประตูบังเกอร์ปุ๊บเกมมันค้าง <laughs> อะไรวะ ค้างปุ๊บแม่จีมาเลยครับผมซึ่ง Extreme Mode เนี่ยมันจะเร็วมากครับผมแม่จีมันกระโดดนะครับผมเฮ้ยแม่ชี bug หรือเปล่าวะพี่ทำเสียงสองรอบไม่มาเลย เออ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งได้ยินเหรอถามจริง โอเค รอแม่จีไปทำ flicker โอเคไปได้ เอาละผมตอนนี้เราต้องรีบหาฟิวก่อนเลยครับผมจังหวะแรกนี่ช่วงนี้ก็คือตึงจัดเพราะว่าแม่จียังอยู่โอเคเจอแต่เริ่มแม่จียังอยู่ที่แคบๆอยู่ครับผมและตรงนี้มันแคบมากอะการจะหนีก็คือยากนิดนึง ได้ยินแน่เลยว่ะเร็ว โอเค มาแน่เลยว่ะ ฟึบโอ้ยโอ้โหตกใจ โอ้ยมาได้ไงวะ โอ้โหดักหลังตอนแรกก็คิดว่ามาแน่แต่ไม่คิดว่าจะมาเลย โอ้โหเฮ้ยรอบที่แล้วผมที่เราทำตุ๊กตายังไม่ตายเลยนะสักวันหนึ่งก็ไม่ตายครับผม งานเข้าแล้ว ทำไมกรงมันปิดอีกวะ เฮ้ยมันไม่ควรปิดแล้วนะเออเนี่ยอันนี้ยังอันนี้เปิดเลย โอเคครับผมเราต้องทำการจุกฮะ ตอนนี้ประตูข้างบนเปิดแล้วไม่มีปัญหาไปครับผมยาวๆฮะเดี๋ยวเราต้องไปเอาถ้วยแก้วก่อนโอ้โหแล้วมันมีเวลาแค่สามวันไง Extreme Mode อะแค่สามวันครับผมนี่ก็วันที่สองแล้วฮะ ไม่เผื่อให้ตูตอนทำ quest โอ้โหตายแต่เริ่ม <laughs> อย่าไปเจอถ้วยแก้วเลย โอเคครับผมเราต้องมองหาแสงอะถ้วยแก้วเนี่ยมันจะมีแสงนะ ไม่มีครับผมมันจะมีแสงแบบประกายประกายออกมานี่นี่นี่มีแสงสีฟ้า น่าจะอยู่แถวนี้ครับผม เนี่ยแสงประกายแบบเนี้ย พี่ว่ามาแน่นี่ไง เราเปิดข้างนอกไว้ครับผมทำที่จุก โอเค มาแน่ครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมเราจะรู้ quest ได้ก็ต่อเมื่อเอาถ้วยแก้วนะผมไปวางในบังเกอร์เท่านั้นเนาะแม่ชีหายวะ <laughs> ตุไปแล้ววิ่งตามหลังมาหยกหยกหายเฉย โอเคไม่จุกก็ไม่จุกครับผม ดีละเออไม่ใช่มาเจอตรงนี้อ่ะไม่ใช่แบบหายปุ๊บบอกมาเจอมาเจอตรงนี้อ่ะ จบเลยนะเล่นใหม่เลยนะ <laughs> โอ้ยโอเค ปิด สนิทโอเคโอ้ โอ้แค่ไปเอาด้วยแก้วนะเนี่ยแค่ไปเอาด้วยแก้วเหงื่อแตกนี่ยังไม่รวมทำ quest นะเว้ยขอให้ได้ quest ดีๆขอให้ได้ quest ง่ายๆก่อนละกัน ไม่เอาไม่เอาอ่าเขาวงกตกันเลยวะ กับไม่เอาหลุมศพมั้ง เออเลือกได้ด้วยเหรอปะมี่ <laughs> มันสุ่มไม่ใช่เหรอเออมันเลือกไม่ได้ไง โอ้โหนี่เรากลับมาเล่นมันต้องวน quest ไร quest ไร โอ้โหเรียบร้อย quest หลุมศพ อายา เฮ้ยแต่ยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีเลยวะไม่ทำตอนนี้ก็ต้องทำอยู่ดีแหละมาครับผม <laughs> เร็ว quest หลุมศพถ้าไม่โชคดีตอนไปขุดหลุมอ่ะ เสียงใครวะ แม่ชีฟิลิปป้าละมั้ง กลัวขึ้นไปแล้วเจออ่ะประเด็นประเด็นคือกลัวขึ้นไปแล้วมันเจอไง โดนทุบเลยนะ หนีไม่ทันนะผม คือแม่ชีวิ่งแบบเท่าเราอ่ะ <laughs> โอ้โหเกินไป คือถ้าไม่จุกเธอนะไม่ต้องทำ quest ทำอะไรกันเลยครับผม แล้วเนี่ยรอบรอบนั้นที่พี่ไม่ได้เล่นแบบว่าโหมด extreme อะเล่นโหมดธรรมดาพี่โชคดีไงพี่ขุดหลุมทีเดียวเจอใช่ไหมถ้าต้องขุดหลายหลุมขึ้นมานะจบเลยครับผม จบเลยบอกแค่นี้แหละ แล้วแม่ชีในโหมดนี้หูดีอย่างกับอะไรแม่ชีอ่ะถ้าวิ่งมาข้างหลังอยากให้เขา ปรับตรงนี้ว่ะพี่อยากให้เขาปรับตรงว่าถ้าวิ่งมาจากข้างหลังให้เปิดเสียงมาเลยจะได้รู้ใช่ไหม ถ้าวิ่งมาแล้วเราไม่หันไปดูคือไม่ได้ยินเสียงนะไม่ได้ยินครับผม ไม่รู้เป็นบั๊กหรือว่าเป็นที่เขาแบบตั้งใจให้ทำให้เป็นอย่างนั้นเนาะต้องให้เราหาเจอก่อน โอเคปลดล็อกครับผม คือถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องนะผม แนะนำเลยนะให้ไปดูในโหมดธรรมดาที่เล่นก่อนครับผม โอเค อันนี้เราเล่น extreme ครับผมเรารู้ quest หมดแล้วถ้าพี่รู้ทุกอย่างแล้วพี่ก็จะเล่นแบบนี้เลยครับผมตึงๆหน่อย ไม่มานะ ไม่ใช่เปิดมาพวดล่ะ โอเค <laughs> เสียวว่ะพูดไม่ออก อันนี้เรารู้ quest หมดแล้วนะผมย้ำก่อนว่าพี่รู้ quest หมดแล้วนะผมใครอยากดูแบบไม่มี quest นะผมไม่แบบว่าเล่นแบบ เร็วๆอย่างเงี้ย ให้ไปดูโหมดธรรมดา <laughs> พูดพูดพี่ฮะทำไมพูดเว้นวรรคอืมคิดดีๆ พูดรัวๆได้หรือ เวลาพวกมาพวกต้องฟังเสียงเท้าเท่านั้นอะ โอ้โห ทำเพลงมาแต่ไกล น่าจะอยู่ไกลอยู่ครับผมเสียงทำเพลงไม่ได้อยู่ใกล้ๆขอ รอบที่แล้วโชคดีขุดหลุมทีเดียวเจอรอบนี้พี่จะขุดหลุมเดิม และขอทีเดียวเจอนะ มาเธอร์พีไอ โหตัวยังไม่ขุดเลยวัดแซดแล้ว ขอทีเดียวเจอนะ เรียบร้อยครับผมตัวว่าแล้วว่าจะไม่ได้ดวงดีแบบรอบที่แล้วโอ้โหแล้วมันมัน ดวงงานเข้าตอนโหมด extreme ด้วยโอ้โหโหมดไหนไม่โหมดโหมด extreme ตูโดเน่ มาวะ มาวะ ทำไมไม่สลับรอบกันวะรอบ X โหมด Extreme น่าจะขุดทีเดียวเจอแล้วไอ้รอบเล่นตามเนื้อเรื่องขุดหลายๆทีไปเลย มาแล้ว ไม่เห็นว่ะ หลบตรงนี้ได้ด้วย ไม่จริงๆพี่ไม่ได้คิดจะหลบตรงนี้พี่คิดว่าพวกจะเดินไปตรงหลุมแล้วพี่จะจุก จะจุกขึ้นไปข้างบนเพื่อจุกหนีเพราะหนีในนี้มันหนีไม่ ไปแล้วไปแล้ว คือเข้าใจปะพี่ขุดหลุมตรงนู้นไงพี่คิดว่าพวกจะเดินผ่านตัวพี่ไปแล้วพี่จะได้รีบวิ่งออกประตูนี้ไปจุกตรงไอ้ตรงทางที่มีรูปปั้นไง แต่พวกไม่เอาครับผมพวกมาจ่อตรงนี้เลย เหมือนแค่มาดูใช่ไหมโอ้โหหลุมศพเธอก็มี <laughs> เธอตุยแล้วเหรอ เธออุทิศตัวเองให้ซาตานเหรอเอาไงดีวะมันหลุมไหนกันแน่วะ ขอให้เจอเถอะวะมันไม่ได้บอกครับผมไม่ขุดหลุมไหนอ่ะมันไม่ได้เจาะจงไง มันให้เสี่ยงเอาอ่ะ โอ้โห ก่อนแม่จีจะลงมาได้สองหลุม ขอเถอะ ยังไม่มาผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นึกว่ายังไม่มา ดีนะเงียบฟังเสียงก่อน ดีนะตูเงียบฟังเสียงก่อนไม่บ่นไป เฮ้ยแล้วทำไมรอบนี้ตอนที่พี่ซุกตรงนั้นน่ะ แม่ชีไม่เดินมาถึงนี่เว้ยพี่จะได้จุกได้โอ้โหแล้วอันนี้แม่ชีเดินไปที่หลุมเลยอะทำไมเหมือนตูเข้าไปขุดเองจริงๆเลยวะ <laughs> ปามี่ปามี่ใจเย็นปามี่ใจเย็น นี่มัน นี่มันไม่ใช่ชีวิตจริง โอ้ยพวกอยู่ตรงนี้ด้วย ทำไมเหมือนตูเข้ามาขุดเองจริงๆเลยความรู้สึกแบบนั้นเลย ต้องเจอบ้างเถอะ ขุดมาหลายหลุมแล้วนะเว้ย โอ้โหแล้วได้ยินโคตรเร็วเลยอ่ะไอ้เจอแล้ว โอ้โห รอบนี้หลุมเดียวเออโอ้โหได้ยินโคตรเร็วอ่ะ เอาละครับผม มาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว โอ้โหพี่ขุดโคตรหลายหลุมเลยนะเว้ย <laughs> โอ้โหรอบนี้ไม่โชคดีครับผมตัวเล่น extreme mode ดัน อุ้ยดวงเบจีไปตรงครัวที่เราทิ้งครับผมชัวร์ป้าบ ทำไมไม่ยืนอยู่แค่หน้าประตูเหมือนตอนนั้นน่ะแล้วก็ออกไป หุยไฟแดงแจ๋ <laughs> เออโอ้ขุดจนเหนื่อยครับผมนี่ขนาดไม่ใช่ชีวิตจริงตัวยังเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้ โอ้ โอเคครับผมขึ้นไปแล้วฮะ เฮ้ยแม่จีคือเดินป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้ตลอดครับผมตลอดเวลาฮะบอกเลย คือขุดหลุมเดียวมาหลุมเดียวมามันเกินไปเว้ย เอาละครับผมเราได้ Earth Stone แล้วครับผม Sister แอนด้าให้เรามาแล้ว หวังว่าจะไม่ใจเอ๋นะ ภารกิจแรกครับผม โอ้ย ต้องเงียบก่อน โอเคเรียบร้อย mission lock อัปเดต แล้วต่อไปก็วาวครับผม ค่อยๆดีละอย่างนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ บอกตัวเอง <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆปะมี่ โอ้มาถึงก็โดนทุบไปโดยที่แบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพี่สังเกตหลายดีแล้วถ้าพี่เอาของพวกแบบ quest อ่ะมาทำเสียงอ่ะ แม่ชีไม่ค่อยได้ยินครับผม ไม่รู้ทำไมนะอันนี้ของ quest มันเบาหรือเขาเขาไอ้นี่ปรับไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เคยได้ยินว่ะเออดีอันนี้ดังดี <laughs> ตาฟ้าไม่ช่วยกันเลย โอ้ยมาแต่เสียงแต่ก็มา มาแล้ว มาแล้วไวซะด้วย ไวซะด้วยโอ้โห มาระยะประจิตครับผม มาแน่มาแน่มาแน่ เฮ้ย เสียงมันใกล้จับขาแล้วมั้ง อย่าบอก อย่าบอกนะวิ่งทะลุออกมาทางนี้อีกอะ โอ้แม่ชีมันใจ
Do you think you're behaving like a good child?
สู้อ่ะ มันใจสู้อ่ะ โอ้โหจับขาตุละมั้งไม่ได้จับหรอกไม่ได้เอ็มโอ้โหมันโอ้โหเอาหน้าออกมาจากกระจกเลยครับผมโอ้โหแม่ชีของจริงว่ะของจริงว่ะทุกคน มาดิ มาดินี่เป็นไงเป็นไงใส่โดดหน้าต่างงงไปเลยดิแม่ชีงงไปเลยดิแม่ชีจ๋าเอางง <laughs> ไปแล้วครับผม ปล่อยเข้าไปฮะ เดี๋ยวเธอก็วิ่งมา เฮ้ยบางทีก็เหนื่อยนะเว้ยแค่ขุดหลุมตุ๊กก็เหนื่อยเต็มที่แล้วคงไม่ได้เจอกันอีกสักพักนะแม่ชี <laughs> เฮ้ย อย่ามานะเว้ย กวดพลาดออกมานี่จบเลยนะ อืมได้ยินเสียงซะด้วยมีหือด้วยมาดิ หน้าหรือหลังแค่นั้นแหละ โอ้โหเหนื่อยจัดเฮ้ยโอ้ โห
Why are you playing with that statue head?
ตกใจ
Trust me, I leave you down a dark path.
ดูว่าแล้วไม่น่าก็หลัง โอ้ยเต็มกราฟเต็มหน้าโอ้
I just want to teach you how to be a good child.
โอ้ขนลุกขนลุกเลยโอ้อยากให้ดูบรรยากาศว่าขนลุกของจริงขนลุกของจริง โอ้โหพี่ เฮ้ยมันตกใจจริงเพราะมันไม่ได้ตั้งตัวไม่ใช่อะไรมันไม่ได้ตั้งตัวครับผม โอ้ตกใจตกใจแบบสุดๆแบบนี้ครั้งเมื่อไหร่วะ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะลืมโอ้ หัว หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงแต่มือต้องเดินต่อไปขาต้องเดินต่อไปไม่ใช่มือปามี่ <laughs> ใช้ขาเดินใช้ขาเดินตอนเนี้ยโอ้โอ้ย ตกใจแต่มันต้องขาต้องเดินต่อไป ขอหน่อยนะ โอเค moonstone ครับผม earth stone ไปแล้วเหลือ moonstone เหลืออันสุดท้ายครับผม sunstone ขดพลาดก็มาไม่ได้นะ โอเค moonstone mission rock อัปเดตครับผม แล้วอันสุดท้ายครับผม อันสุดท้ายเราต้องไปเหวี่ยงระฆังเราต้องไม่เอาของใน อุ้ยอุ้ยอีกแล้ววะ
Everyone
ตัวเดินมาเงียบ
me.
ๆโอ้ยเดินมาเงียบๆเจออีกแล้วโอ้โห อะไรวะทำเสียงอยู่ตรงนู้นมาตรงนี้โอ้โห
The rest are better behaved than you.
เฮ้ยสองรอบแล้วนะ เว้ย
Do not run!
โอ้ โอ้โอ้คนที่ดูนะผมใครที่ดูนะถ้าคุณรู้ว่าคุณตกใจจะบอกว่าคนเล่นตกใจมากกว่าครับ <laughs> ใจ ใจจะขาดแล้ว โอ้ยเกินไปว่ะ มาดิ ทำเสียงได้ไหม อันเนี้ย มันทำเสียงที่ระฆังได้ไหมวะ กุเจเนี่ย จุกที่เก่าครับผมเวลาเดิม ไม่รู้จะไปไหนแล้วพวกกระโดดมาหยอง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 ไปนะ มาดิอุ้ยอุ้ย ฟิลิปป้าเธอร้องทำไมเธอร้องทำไม โอ้ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถแรงรถแรง โอ้โหพี่เดินคือพี่พยายามเดินฟังเสียงแบบเงียบๆฟังเงียบๆฟัง ว่าเขาอยู่ตรงไหนใช่ไหมพอแบบเงียบๆฟังแล้วมาเจอปุ๊บเสียงเพลงขึ้นโอ้โหสะดุ้งตึมเลยครับผม เฮ้ย คือทำไม quest นี้คือมันตกใจจัดเลยวะตกใจหลายรอบเลยอะ เอาละครับผม โยนใส่ละครังอะ โยนก็ไม่โดน อายามันไม่หนักพอครับผม ชิปแล้วต้องหาอะไรใหญ่ๆกว่านี้มาทำเสียงไม่จีหายเลยต่างคนต่างตกกระจาย <laughs> ต่างคนต่างตกใจครับผมไปคนละทิศเลยทีนี้ไม่มาไม่แวะด้วย แล้วแต่นะ ไม่มาก็แล้วแต่นะ โอเคดังไหมพอดังไหมอย่างเงี้ย โอเคกระจกเรียบร้อยไปแล้วฮะ มาแน่อันนี้ได้ยินแน่นอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาละ <laughs> กว่าจะปีนขึ้นมาได้โอ้โหรอไปเถอะสงสัยจะอยู่ทางนู้นครับผมอยู่ไกลฮะเลยกว่าจะมา มาดิตามมาที่แม่ชีตามมาที่นี่เป็นไงอะทางลัดทางลัดครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราต้องรีบไปเอา musical music เราต้องรีบไปเอาแผ่นแผ่นเสียงก่อน เขาเรียกอะไรวะตัวกระดาษเสียง <laughs> ม้วนเสียงเพลงครับผม ยังไม่น่าจะลงมานะ โอ้ยโอ้โหแล้วหมด extreme ด้วยแล้วแบบโอ้โหแล้วมันตกใจมากเลยครับผมเวลาที่คือเธอเจอเธอปุ๊บมันเธอไม่ได้เดินช้าไงเธอกระโดดใส่ไง ขอเถอะวะ Jingle Bell เหมือนเดิมแล้วกันไม่เปลี่ยนแปลงครับผม อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆครับผมว่ามันต้องการเพลงอะไรนะแต่พี่คิดว่า Jingle Bell ต้องมา อย่าเปลี่ยนเหมือนหลุมนะ อย่าให้ <laughs> อย่าให้ทำบ่อยเหมือนหลุมนะขอร้องหลุมขุดบ่อยพอแล้ว อุ้ยมาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเธอ เธอเธอวิ่งผ่านไปทางนู้นเลยครับผม โอเคมันเป็นการดีของเราครับผม ที่เราจะเลาะมาทางนี้ทางนี้ก็เข้าได้ครับผม โหที่เหล็ก quest หลุมศพที่พี่ไม่ค่อยอยากเจอก็เพราะมัน มันยุ่งยากแบบนี้ครับผมมันยุ่งยากตอนไหนตอนหลุมและพี่คิดว่าที่สุดละตอนอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับผมตอนหาอ่า moonstone ก็ไม่เท่าไหร่ นี่อันนี้เลยอันนี้เลยเท่าไหร่ครับผมอันนี้เลยเท่าไหร่ แน่นอนนะมันต้องจุกจนเพลงจบครับผม จุกจนเพลงจบ แต่เธอน่าจะเดินไปตรงเครื่องเสียงว่ะพี่ว่าถ้าเพลงจบมันจะมีตัวหนังสือขึ้นครับผมเราไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะไม่รู้ครับผม โอเคครับผมเห็นไหม ว่าแล้วครับผมมันจะมีตัวหนังสือขึ้นนะผมถึงเราจะอยู่ไกลก็เถอะ sunstone เราจะได้เข้าไปเอาง่ายๆหน่อยไม่ใช่อะไรฮะปวดหัวครับผมขี้เกียจขี้เกียจแบบโอ้โห
Got enough
แต่ก็มาเห็นอยู่ดี
for you. Keep running to the door if you don't want to get hammered.
ก็ขอจุกหน่อย ไงก็ขอจุกหน่อยมาดิ มาดิใจเอ๋ อย่างน้อยเราก็ได้จุกครับผม มาเราจะได้ไปเก็บง่ายๆ หน่อยฮะโอ้โหไม่งั้นก็แบบเสียเวลาโอ้โหแล้วเราบัดโอ้โห
Where do you think you're going?
ล็อกผิดทางโอ้โหตึงด้วยทีนี้ โอ้โหเหมือนรอแม่ชีเลยดีนี้ตู คิดอะไรอยู่วะเมื่อกี้ น่าจะตัดสินใจมาข้างหลังตรงนี้แต่แรกก็จบแล้วครับผมพี่ดันไปอืจะล็อกไงจะล็อกแกไงแต่ <laughs> ไปเดินติดเฉย เอาวะเสียงครับผมตอนเราได้หน้ากากแล้วเนี่ยจะไปเจอแกดักอยู่ตรงหอพักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าแกอยู่ตรงโรงเรียนนี้ก็โชคดีไปครับผม แต่ขอนะ ขอนะ เงียบๆหน่อยครับผมในโบสถ์เราต้องเบาๆ เดี๋ยวเธอมาจะไม่รู้เรื่องเอา <laughs> บอกตัวเองบอกตัวเอง เอาละ sunstone เรียบร้อย มาชิ้นส่วนหน้ากากวู้ ก็ขอก็ขออย่าไปดักตรงหน้าห้องเลย <laughs> ดักตรงไหนก็ได้อย่ามาดักหน้าห้องนะเว้ย ฟังเสียงดีๆครับผมยังยังไงก็จะถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนี้ เฮ้ยถึงแล้วเว้ย เฮ้ยโอ้ ไอประตูนี่ก็ปิดยากปิดเย็น โอ้โอ้ โอ้ยเหนื่อยเว้ยได้มาหายใจแล้วเว้ยโอ้โห เอาละครับผมชิ้นส่วนชิ้นที่สองมาแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม quest หลุมศพครับผมวู้ฮู้ ไปแล้วผมถ้วยแก้วเมจิครับ เออรอดแล้วเว้ยโอ้โห ตึง ตึงจัดครับผมต้องบอกเลยว่าตึงจริงๆนะ quest ดีโอ้โหจังหวะขุดหลุมศพดีสุดครับผมพี่ต้องย่อหมอบย่อหมอบครับผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเพราะมันหนีออกไปจากตรงนั้นไม่ได้ครับผมทุกคนแล้วก็ไม่ได้ดวงช่วยด้วยฮะขุดหลายทีเหลือเกินก็ยังไงครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าถ้วย Magic Cup จะให้ quest หน้าอะไรพี่ต่อไปนะผมในโหมด Extreme เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม